เสียงระฆังวัดดังแผ่วจากหอระฆัง ที่สูงโดดเดี่ยวกลางแดดบ่ายของฤดูแล้ง ที่แผดเผาทั่วหมู่บ้านบ้านบึง วัดเก่าแก่แห่งนี้ เป็นเสมือนศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านมาหลายชั่วอายุคน แต่ปีนี้กลับเงียบเหงา งานทอดกฐินที่เคยคลึกครื้น เต็มไปด้วยรอยยิ้มและกลิ่นธูปหอม กลับมีเพียงชาวบ้านไม่ถึง 20 คน มานั่งประจำที่บนศาลาไม้เก่า ผ้าเหลืองที่ปูรองถวายดูซีดและแห้งไร้ชีวิต ขณะที่พระครูมนัสผู้เป็นเจ้าอาวาสนั่งนิ่งอยู่บนอาสนะกลางศาลา ใบหน้าท่านเคร่งขรึมไม่เอื้อนเอ่ยถ้อยคำใด มีเพียงแววตาที่ทอดมองไปยังพื้นที่ว่างเปล่าทั่วศาลา เหมือนกำลังมองหาบางสิ่งบางอย่างที่ควรจะอยู่แต่กลับหายไป เมื่อพิธีเริ่ม พระครูมนัสก็เริ่มสวดด้วยเสียงทุ้มต่ำ กลุ่มชาวบ้านพนมมือรับพรตามแบบที่เคยทำมาทุกปี แต่กลับไม่มีเสียงเจริญศรัทธาดังพร้อมกันเหมือนเก่า บางคนหลุบตามองพื้น บางคนลุกออกเป็นเงียบๆ ราวกับแค่ต้องการให้พิธีผ่านพ้นไปโดยเร็ว หลังจากสวดจบ พระ